2,000 ล้านพันกว่าล้านถึง 2,000 ล้านแต่ภาพเคลื่อนที่ต่อปีแล้วมันเก็บได้แสนล้าน
ครับ อ๋อได้แสนล้านนะฮะ
นี่คือตัวเลขที่มันน่าสนใจ
ครับ
ตัวเลขที่มันเคลื่อนที่ที่มันน่าสนใจ
ครับ
แต่ว่าแก้มลิงมาแก้มลิงถูกแล้วแต่ว่าเราต้องดูว่าแก้มลิงถ้าเคลื่อนที่มันจะได้เยอะขึ้น
โอ้ครับ
อันนี้ตอนนี้เราจะเคลื่อนที่วิธีเคลื่อนที่ในภาคเหนือเราจะต้องไปเคลื่อนที่ในภาคเหนือเพราะในภาคเหนือเนี่ย ถ้าช่วงที่เป็นภูเขาอย่าไปทำเพราะช่วงนั้นจะทำยากแต่ช่วงที่เป็นที่ราบมันมีส่วนบางส่วนเป็นที่ราบ
มีส่วนช่วย
ส่วนเป็นที่ราบเราก็ทำคูคลองที่ให้มันไหลออกไปและไหลเวียนนะการไหลออกไปและไหลเวียนนี่มันก็เท่ากับเพิ่มเวลา
ครับ
ในการไหล
ครับ
ของคูคลอง ซึ่งขณะเดียวกันมันเก็บน้ำในคูคลองด้วยนะซึ่งมันจะช่วยพอเราทำตัวนี้ปั๊บเราแก้มลิงแบบเคลื่อนที่หนึ่งช่วยเกษตรกรรม
ครับ
นะสองช่วยเรื่องประมงเพราะประมงเกิดอะไรขึ้น
ครับ
ประมง น้ำ ในแก้มลิงแบบนิ่งนะมันจะเลี้ยงปลาและปลาไม่แข็งแรง แล้วออกซิเจนจะมีน้อยออกซิเจนพอมีน้อยปลามันก็ไม่แข็งแรงแล้วก็ปลาก็แบบ ไม่ดีเท่าที่ควรเพราะปลาเสร็จแล้วกินไม่อร่อย
ครับ
นะแต่พอแบบเคลื่อนที่แต่ผมพูดอาจจะบาปไปนิดนึงว่าต้องไปกินปลาให้อร่อยนะแต่จริงๆเรากำลังอุปมาอุปไมยให้ฟังนะจริงๆพอเราเคลื่อนที่ปั๊บปลามันก็จะมีคุณภาพดีขึ้น
ครับ อ๋อ
การประมงเราก็จะสนับสนุนประมงให้เราดีขึ้นเพ
ได้ประโยชน์ด้วย
ราะได้ประโยชน์เพราะปลามันจะเคลื่อนที่นะ
อ๋อ
ตรงนี้เป็นประโยชน์ที่เราได้รับขณะเดียวกันชาวบ้านก็ได้น้ำด้วย
ก็เหมือนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยปลาน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดและมากที่สุดเลย
นะ ครับแต่ว่าคือมันนิ่งไงไอ้ปลามันแทนที่มันจะได้นั่นถ้ามันให้เคลื่อนที่นี่ปลามันจะได้ชั้นหนึ่ง
เนี่ยเป็นประโยชน์ อ๋อครับอาจารย์
ได้ปลาชั้นหนึ่ง
นี่อาจารย์อีกอันหนึ่งนี่ที่ผมยังสงสัยคือหลายคนประชาชนเขาถามมานะอาจารย์เยอะแยะไปหมดเขากังวลกลัวน้ำท่วมหลายจังหวัดเอางี้หมดนะ 95% เนี่ยจะถามคำเดียวท่วมหรือไม่ท่วมกลัวกลัวเขาเสียวอาจารย์ยังไง
คราวนี้ตรงนี้ที่ผมบอกว่าไอ้ส่วนหนึ่งเราไปเวนี้คูคลองเนี่ยเรามีส่วนหนึ่งมีคูคลองอยู่ เราขุดบางส่วนที่แก้เรื่องความเร็วเรื่องชะลอน้ำนะที่ให้มันอยู่ผมเมื่อวานนี้ผมขึ้นเครื่องพอดีแล้วไปก่อนเข้าเชียงใหม่มันมีที่ราบพอสมควร
ครับ ครับอาจารย์ ครับ อ๋ออาจารย์
ซึ่งที่ราบตรงเนี้ยมันสามารถจะทำแก้มลิงแบบเคลื่อนที่ได้
อ๋อ
แล้วก็หลายที่ในกำแพงเพชรแถวกำแพงเพชรพิษณุโลกแถวนี้มันก็เป็นที่ราบแต่บางที่มันจะมีที่สูงซึ่งมันทำไม่ได้
อ๋อ อ๋อ
แต่ว่าบางที่มันจะทำได้เพราะเราจะทำส่วนแก้มลิงแบบเคลื่อนที่มันจะได้ช่วยในเรื่องปริมาณน้ำได้
ทำได้ ครับ
แต่ว่าลักษณะนี้ก็ยังช่วยไม่ทัน breakwater นี่เร็วที่สุดแล้วก็เครื่องสูบน้ำตอนนี้เร็วที่สุดแก้ตัวนี้ก่อน
อ๋อ ครับ
ส่วนแก้มลิงแบบเคลื่อนที่เราค่อยๆทำแก้ไปเรื่อยๆแก้ไปเรื่อยๆปีนี้
อ๋อ
ผมว่าใช้จำนวนนี่เราต้องใช้ถึงเป็นหมื่นกิโลเมตร ซึ่งมันต้องใช้ถ้อยไปต้องใช้เวลาทำเป็น10 ปี
อาจารย์ครับมีอันหนึ่งที่ ท่านทูตแล้วก็พรรคพวกกันนักวิชาการเก่งเยอะแยะหมดเขาบอกว่าเขาเสียดายโอกาสประเทศไทยคืองี้คณะกรรมการต่างๆที่ผ่านมาไม่ว่ารัฐบาลชุดนี้ชุดไหนที่ผ่านมาเนี่ยแต่งตั้งไปที่มาไปอย่างเช่นน้ำท่วมเนี่ยแต่งตั้งคนที่มาเป็นเพราะโควต้าของนั้นคนนี้แต่ประสบการณ์ความรู้ประสบการณ์ด้านน้ำด้านการป้องกันปัญหาน้ำท่วมไม่มีเลยดังนั้นก็ทำให้เกิดปัญหาโดยเฉพาะคณะกรรมการกยนหลายคนที่กำลังจะลาออกเพราะเขาเบื่อหน่ายเพราะบางทีก็เอาฝากไปมั่งอะไรต่างๆอาจารย์มองอย่างนี้ไงครับเนี่ย
คือตัวนี้ ในฐานะผมเป็นคนกลางผม
พูดทั่วๆไปอาจารย์นะ
ก็ไม่อยากมองเพราะว่ามันมองแล้วมันมีแต่ภาพลบซึ่งผมไม่อยากมองนะเราก็เป็นเรื่อง
ประสบการณ์ ครับ มันแต่ว่ามันจะเสียหายระดับคนไทยไงฮะอาจารย์เพราะ
มัน เสียหายคนไทยก็เรื่องจริงๆก็คือเรื่องว่าของการก่อกรรม
ครับ
นะเรามาพูดถึงเรื่องการก่อกรรมเพราะการก่อกรรมเมื่อทุกคนก่อกรรมลักษณะนี้แล้วเราจะทำยังไง
ครับพุทธบะก่อกรรมอาจารย์นี่ไง ครับ
ในเมื่อกรรมมันเป็นอย่างนี้มันก็แสดงออกมาเหมือนเลือกตั้งเนี่ย ก่อกรรมก็คือการซื้อเสียงเนี่ยมันก็ก่อกรรมสร้างปัญหามาตลอดเวลานี่คือกรรมที่พวกเราก่อกัน
ครับ ครับ
แล้วจะให้ผมทำไงในเมื่อทุกคนเจตนาไปก่อกรรมแบบนี้แทนที่กรรมดีไม่ก่อไปก่อกรรมแบบนี้แล้วจะให้ทำไง
ครับ ครับ คืออย่างนี้อาจารย์น้ำจะมาอีก5 6 7 เดือนเนี่ยกำลังตกแล้วมันกำลังมาแล้วเอางี้ดีกว่า
ครับ
แต่นี้นโยบายของอะไรต่างๆที่ออกมายังของกยนก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยยังไม่ได้ชัดเจนอะไรต่างๆนี่เราไม่ได้ประณามว่าใครนะไม่ใช่แต่เราพูดความเป็นจริงเราร่วมกันคนไทย60 กว่าล้านขอให้รักกันร่วมมือกันเอาคนเก่งๆมาทำงานดีกว่าอย่าเอาเลยประเภทแบบเอาแบบ โควต้ามาฝากคนนั้นคนนี้ฝากเห็นบุญคุณต้องทดแทนนักการเมืองขอร้องเถอะอย่าแต่คนไทยทั้งประเทศกำลังจะเจ็บปวดกำลังจะท่วมเนี่ยจากนี้จะทำไงที่จะฝากไปถึงหน่วยที่เกี่ยวข้องอยากจะได้คนมีประสบการณ์จริงๆนะครับมีการตัดสินใจที่ชัดเจนมี command ที่ one command คือหมายว่าสั่งคนเดียวจบเลยไม่ต้องมั่วหมดที่มันเพราะ ถ้าเกิดหลายคนมาร่วมและไม่เป็นเอกภาพนโยบายไม่ชัดเจนเนี่ยอนาคตจะลำบากคนไทยทั้งประเทศจะลำบากเหมือนกับบ้านเมืองเอกที่ทุกคนร้องไห้โฮเลยรถเด็กดังอาจารย์มองอย่างนี้ไงครับอยากจะแนะนำไม่ว่าใครแต่แนะนำยังไงครับ
คือจริงๆแล้วตรงนี้ที่ผมบอกมันเกี่ยวกับเรื่องก่อกรรมเพราะ เวนี้ถ้าเราทุกคนทำในเรื่องกรรมดี
ครับ
นะทุกคนคิดในเรื่องวิชาการที่ถูกต้องคิดในเหตุผลที่ถูกต้องคิดในข้อเท็จจริงที่ถูกต้องและทุกคนพูดในขอบที่ทุกคนรู้
ครับ
นี่บางครั้งไม่รู้ ก็ดันพูด
ครับ
นะและรู้ไม่พอก็ไปพูด
ครับ
ไม่ใช่หน้าที่ก็ไปพูดพอพูดเสร็จมันก็สับสนเพราะในประชาธิปไตยนี่ของพวกเราเนี่ยในการเมืองเนี่ยผมก็พูดนิดหนึ่งก็คือว่าการเมืองเมื่อมีคนหมู่มากทุกคนก็มีความคิดเห็น
ครับ ครับ
เพราะความคิดเห็นมันก็เริ่มแตกต่าง แต่แตกต่างทำไมเราจะทำให้มันแตกต่างน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้แต่ถ้ามันแตกต่างมากๆแบบนี้แน่นอน กรรมประเทศก็รับไปเต็มๆอันนี้คือ
ครับอาจารย์รับไปทั่วกันรับทั่วหน้า
<laughs> รับไปทั่วหน้า ซึ่งตรงนี้ มันจะไปโทษใครเราก็เรียกว่าพวกเราก็ก่อร่วมกันก่อแล้ว
ร่วมกันก่อ
แต่ว่าผมจะไปบอกให้คุณไม่ทำเขาก็ไม่ยอมเขาก็บอกเขาก็ถูกต้องเขาก็ทำเราบอกให้ของคุณไม่ถูกเขาก็บอกของเขาถูก
ครับอาจารย์
ซึ่งมันเถียงกันไม่จบ
ครับ
ท่านสุทินเพราะท่านสุทินมาบอกเราชี้ไปว่าเราถูกแล้วเขาบอกเขาไม่เขาก็ถูก
และ ครับคืองี้อาจารย์ที่ก่อนน้ำท่วมประมาณ3 วัน อันนี้เราพูดแบบความจริงเลย อาจารย์วีระพงษ์เนี่ยบอกผมสุทินน้ำมันจะมานะอีก3 วันจะมา ท่วมแน่ และผมก็เอาคำพูดเนี่ยไปบอกกับพวกพรรคพวกกันประชาชนเขาก็ว่าผมบ้าเขาหาว่าผมพูดความจริงเกินความจริง แต่พี่น้องท่านผู้ชมครับพอ2 วันไม่ใช่3 2 วันแค่นั้นน่ะเมืองเอกอันดับแรกเลยเมืองเอก ชวนชื่นปาร์คอันเนี้ย ท่วมมิดหัวเลยนะครับน้ำมาไวมากทำให้สูญเสียร้องไห้กันระงม อาจารย์ครับพวกเราเนี่ยนับสิบโดยเฉพาะท่านที่ต้องชื่นชมจริงๆนะฮะท่านผู้ชมครับท่านสิริชัยจันทร์สว่างอดีตอธิบดีศาลเยาวชนและครอบครัวกลางเนี่ยนั่งรถกระบะกับผมเนี่ยนะไปด้วยกัน 3-4 คนเอาข้าวไปแจกนั่งเรือไปให้ตามจุดต่างๆที่เขาลำบากเดือดร้อนสิ่งเหล่านั้นน้ำตาไหลนะขณะที่หลายคนหนีกันหมดเราก็ช่วยเอาเรือมั่งคือที่สุดบางทีขอโทษอาจารย์บางคนร้องไห้นะครับสงสาร อย่างอาจารย์ก็ร้องไห้ได้ข่าวว่าอาจารย์ร้องไห้เพราะว่าทุกคนก็มีจิตใจที่จะอยากจะช่วยประชาชนช่วยเหลือพี่น้องดังนั้นข้อมูลจริงๆดังนั้นรัฐบาลต้องฝากไปรัฐบาลต้องพูดความจริงต้องนำสิ่งที่แม้จะอาจจะเจ็บปวดแต่ต้องบอกให้เขาเตรียมตัวเตรียมใจไว้สำหรับปีนี้ก็เช่นกันนะครับอาจารย์มองอย่างนี้ไง
นี่คือเรื่องนี้ผมอยากจะฝากพวกเรานิดหนึ่งว่า เราคำนึงถึงผลประโยชน์มากเกินไป
ครับ
จะทำให้หลักการต่างๆมันเสียแต่ถ้าเรามองถึงหลักการและความถูกต้องและเหตุผลและความต่างๆเนี่ย ที่มันเป็นจริงประเทศเราปัญหาก็จะลดลงไปเยอะแต่ว่าเวลานี้ไม่ใช่ไปมองผลประโยชน์ทางการเมืองผลประโยชน์ในอำนาจต่างๆที่เกิดขึ้นเพราะมันเลยเฉยๆ
ครับ ครับ
มันก็เกิดเรื่องแบบที่เรารับกรรมอยู่ขนาดนี้ แต่ว่าถามว่าเหมือนคึกฤทธิ์ท่านเคยพูดคำหนึ่งว่า
ครับอาจารย์
เลือกตั้งมายังไงก็เกิดจากกรรมที่ประเทศก่อแค่นั้น
โอ้เป็นปรัชญาเลยอันนี้
มันตายตัวเพราะ ผลที่การเลือกตั้งก็คือไอ้กรรมที่ประชาชนทั้งหลายก่อกรรม
อาจารย์จริงไหมเลือกตั้งต้องเป็นประชาธิปไตยตลอดไปใช่ไหมแบบนี้
คือการเลือกตั้งเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยแต่ไม่ใช่แปลว่าประชาธิปไตยประชาธิปไตยคือการมีการเสียงข้างมากมีหลักประชาธิปไตยหลักความยุติธรรมหลักเสมอภาคอะไรต่างๆมีอีกต้อง
เสมอไป ครับ
3-4 หลัก 4-5 หลักซึ่งพวกเรายึดแค่หลักเดียว
ครับ ครับ
ซึ่งมันไม่ถูกเรามีต้องกี่หลักก็ไม่รู้นะ
ครับ ครับครับท่านผู้ชมครับเราต้องวิธีการป้องกัน น้ำท่วมอย่างถาวรระยะยาวกับอาจารย์วีระพงษ์นะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างมหาศาลคือแก้มลิงที่รัฐบาลกำลังพยายามอย่างยิ่งในการทำอยู่ดังนั้นประชาชนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องให้กำลังใจรัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนักวิชาการก็ดีนักผู้มีประสบการณ์ก็ดีผู้เชี่ยวชาญด้านน้ำก็ดีต้องมาร่วมมือร่วมใจและให้กำลังใจซึ่งกันและกัน คนไทยไม่มีโอกาสที่จะไปขัดแย้งในเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆอีกแล้วเพราะอีก3 4 5 6 เดือนเนี่ยน้ำจะมาเหมือนกับครั้งที่ปีที่เหมือนกับปีที่แล้วบางทีข้อมูลไม่ถูกต้องหรือเอาอยู่เลยกลายเป็นเอาไม่อยู่เลยอันนี้เป็นปัญหาที่คนที่ต้องสูญเสียต้องเจ็บปวดเป็นประสบการณ์ที่เป็นไนท์แมร์คือความทรงจำที่น่ากลัวที่สุดเมื่อปี 2554 กับน้ำท่วมดังนั้นปี 55 ทุกคนต้องหันหน้ามาหากันเพื่อร่วมมือให้กำลังใจซึ่งกันและกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรท่านมีความตั้งใจมีความพยายามที่จะแก้ปัญหาดังนั้นคนเก่งๆเท่านั้นที่จะร่วมในการทำให้รัฐบาลนี้อยู่ได้ต่อไปนะครับวันนี้รายการตามหาความจริงนะครับต้องกราบขอบคุณอาจารย์วีระพงษ์ศรีนะคุณท่านเป็นอาจารย์พิเศษมหาวิทยาลัยมหิดลครับสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณมากอาจารย์ครับ เดี๋ยวสักครู่เรามาพบในช่วง 3 ของรายการเกี่ยวเรื่องแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับเกี่ยวปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าไม้พยุงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเหตุการณ์ที่เกิดผู้ร้ายวางระเบิดสักครู่ครับ
จากสภาวะเศรษฐกิจที่ตกต่ำ ความยากจนก่อเกิดเป็นปัญหาใหญ่ของคนทั่วไป แต่วันนี้ด้วยความตั้งใจจริงที่อยากจะเห็นคนไทยรวยทั่วหน้าของผู้ชายคนนี้ กาย ไพรินทร์
ผมจะเปลี่ยนแปลงคนไทยให้รวย 24 ชั่วโมง ดูช่อง INTV ช่องนี้มีแต่คำว่ารวยแน่นอน
INTV ช่องนี้รวย 24 ชั่วโมง
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด F2 แรงเกินห้ามใจภายในผู้หญิง ท้าพิสูจน์สำเร็จเหนือชั้นกับผู้นำแถวหน้าบริษัท O2 ขายตรงส่งสัญญาณเดือดระลอกใหม่ หน้าใหม่อัดยาแรง ขายใหญ่ปรับแผนป้องสมาชิก กินข้าวกองทุนประกันภัย รัฐนั่งคุม สั่งคปภ.แหกโค้ง ปิดหีบตั้งบริษัทประกันขายน้ำท่วมเอง หมอเสงจัดหนัก สั่งพับสนามบุก ทุ่ม 200 ล้าน ลุยสื่อเต็มกำลัง กุยทางความสำเร็จเพื่อมวลสมาชิก แอมเวย์ก้าวใหม่ใต้ปีก กิจทวัฒน์ฤทธีราวี ประเดิม 3 กลยุทธ์หลัก เปิดตัวทีมผู้บริหารใหม่ ศัลยกรรมไทยปะทะศัลยกรรมเกาหลี วัดกึ่นคุณภาพ เดิมพันแชมป์ตลาดความงาม ฮอตพอตเปิดศึกหม้อไฟยกเครื่องไดโดมอน ลงดาบปักธงควบกิจการปูทางเข้าตลาดหลักทรัพย์ 4+1 China Tree เพชรเม็ดงามแห่งวิก3พระราม 4 หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์วางแผงแล้ววันนี้ห้ามพลาดนะคะ
ผมได้กลับมาที่นี่อีกครั้ง ถึงแม้ชีวิตของบุคคลที่นี่จะเปลี่ยนแปลงไป แต่สำหรับผมไม่มีความสุขไหนมากไปกว่าการได้หยิบยื่นโอกาสให้กับคนไทยทุกชนชั้น กว่า 10 ปี ครอบครัวนักธุรกิจ New Life เติบโต มั่นคง ด้วยธุรกิจขายตรงแบบเครือข่ายอย่างมากมาย ภายใต้ปณิธานที่ว่า เราจะมุ่งนำคุณภาพชีวิตที่ดี สู่ประชาชน ด้วยความเชื่อมั่นในสินค้าที่ดี และมีคุณภาพสูง ผมขอสัญญาว่า ผมจะไม่หยุดสร้างอาชีพและรายได้ให้กับคนไทยตราบนานเท่านาน
10 ปี Neo Life เพื่อชีวิตใหม่ที่ดีกว่า
ถ้าผมไม่ตัดสินใจในวันนั้น ผมคงไม่มีวันนี้ เพื่อนผมมาแนะนำให้ทำธุรกิจ ใครจะกล้าคิด ว่าเราจะมีธุรกิจเป็นของตัวเอง เป็นธุรกิจขายตรงที่แตกต่างและแข่งขันได้ แปลงทุกรายจ่ายของเครือข่ายให้เป็นรายรับ ด้วยเทคโนโลยีออนไลน์จากสาขาทั่วประเทศ ในที่สุดความฝันและอนาคตของเราก็เป็นจริง
เจริญโอสถธุรกิจขายตรงของคนไทยเพื่อคนไทย
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด F2 แรงเกินห้ามใจภายในผู้หญิง ท้าพิสูจน์สำเร็จเหนือชั้นกับผู้นำแถวหน้าบริษัท O2 ขายตรงส่งสัญญาณเดือดระลอกใหม่ หน้าใหม่อัดยาแรง ขายใหญ่ปรับแผนป้องสมาชิก กินข้าวกองทุนประกันภัย รัฐนั่งคุม สั่งคปภ.แหกโค้ง ปิดหีบตั้งบริษัทประกันขายน้ำท่วมเองหมอเสงจัดหนัก สั่งพับสนามบุก ทุ่ม 200 ล้าน ลุยสื่อเต็มกำลัง กุยทางความสำเร็จเพื่อมวลสมาชิก แอมเวย์ก้าวใหม่ใต้ปีก กิตทวัฒน์ฤทธีราวี ประเดิม 3 กลยุทธ์หลัก เปิดตัวทีมผู้บริหารใหม่ ศัลยกรรมไทย